สำหรับอุปกรณ์การเกษตรตัวนี้นะครับผม มันคือต่อตรงนะครับ เกลียวนอกขนาดหนึ่งทับสองนะครับหรือสี่หุนนะครับ ฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นเดือยเสียบนะครับขนาดหกมิลนะครับ ตัวนี้เป็นเดือยขนาดหกมิลนะครับ การใช้งานทำงานยังไงนะครับ ก็คือหัวพวกไมโครสเปรย์พวกนี้นะครับ ที่มันมีรูขนาดหกมิลนะครับเนี่ยพวกไหนที่มันมีรูหกมิลนะครับ ก็สามารถใช้เสียบกับตัวมันได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงพวกมินิสปริงเกอร์นะครับมินิสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ ก็เป็นเดือยรูหกมิลเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สามารถเอามาเสียบเข้ามาได้อย่างนี้เลยนะครับผม ทีนี้ ฝั่งทางทางตรงนี้นะครับ ใช้กับอะไรนะครับ ก็ใช้กับท่อ พี วี ซี อย่างนี้นะครับ เป็นต่อตรงเกลียวในนะครับ สามารถเอามาหมุนเข้าไปได้ นะฮะ อันนี้คือหมุนเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้เสียบกับ หัวจ่ายน้ำแบบต่างๆนะครับ เช่นตัวนี้เป็นพวกสเปรย์นะครับไมโครสเปรย์ก็เสียบได้นะครับ เพราะว่าหลักๆพวกรูพวกไมโครสเปรย์มันจะชอบทำมาเป็นหก หกมิลนะครับ ตัวนี้เป็นหกมิลนะครับเห็นไหมครับเสียบได้นะครับ ก็คือประยุกต์ใช้งานกับพวกนี้ได้นะฮะ นี่หัวเดียวๆอย่างนี้นะครับ รูหลักๆมันจะมีหกมิลนี่แหละครับที่ใช้กันเยอะมากนะครับสำหรับพวกไมโครสเปรย์นะครับแบบต่างๆมินิสปริงเกอร์เนี่ยส่วนมากมันเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันใช้ตัวต่อแปลงนะครับนี่ จาก เจ็ดจุดห้า มาลดเหลือ หก มิลนะครับ ก็สามารถใช้ กับตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีที่จับบิดเนี่ยนะครับ ไว้ใช้สำหรับหมุนเข้าหมุนออกได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี ที่ให้จับบิดนะครับ หมุนเข้าหมุนออกได้นะ เป็นก้านให้จับนะครับ แต่เวลาเราจะขันเกลียวเข้าเราควรจะหาเทปพันเกลียวมาด้วยนะครับ กันรั่วกันซึมนะครับ เนี่ยนะครับ พันตรงนี้ก่อนก่อนที่จะเข้ามา ขันเข้าตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานไม่ยาก หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ก็เป็นต่อตรงนะครับ เกลียวนอกขนาดหนึ่งทับสองนะครับ แล้วก็เป็นเดือยเสียบขนาดหกมิลนะครับผม หกมิลจริงไหมเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าดูเวอร์เนียเป็นนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้นะครับหกมิลนะครับ โอเค ครับสำหรับตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ